มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เก่งมากเลยน้องฑีฆายุ คว้าเหรียญทองใน สิบแปด คนของประเทศ น่าภูมิใจแทนคุณแม่จริงๆนะคะ คว้าเหรียญทองหนึ่งใน สิบแปด คน ลูกชายสุดที่รักของแอนนี่บรูค เรามักจะเห็นความสามารถความเก่งของน้องฑีฆายุอยู่บ่อยครั้งค่ะ ล่าสุดคุณแม่แอนนี่บรูคนะคะ ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพของลูกชายกับเหรียญทอง พร้อมทั้งข้อความระบุว่า ประกาศผล สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ เหรียญทอง หนึ่งใน สิบแปด คนของประเทศระดับชั้นมัธยมต้น และได้รองอันดับที่ สาม ในการขึ้นเวที สู้กับความตื่นเต้น ก้าวข้ามออกมาจากคอมฟอร์ทโซน หรือการพูดแต่หน้ากล้อง คือการพูดต่อหน้าสาธารณชน นั่นแหละคือก้าวแรกของการเอาชนะใจตัวเองเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและก็แฟนคลับร่วมแสดงความยินดีและชื่นชมจำนวนมากค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องฑีฆายุแล้วก็คุณแม่แอนนี่บรูคด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ